สวัสดีครับแล้วก็มาดูสินค้าตัวใหม่นะครับเป็นผ้าบัฟ 3D นะครับผ้าบัฟ 3D เนี่ยเป็นผ้าปิดจมูกครึ่งจมูกนะครับตัวนี้สีเขียว USMC นะครับก็ตัวนี้ไม่มีตะเข็บนะครับ ก็ป้องกัน UV ใส่ขับรถมอเตอร์ไซค์ได้นะครับมันเป็นผ้าโพลิเมอร์นะครับผ้านาโนนะครับ ทำความสะอาดง่ายนะครับลักษณะของผ้าบัฟตัวนี้เป็นยังไงเราแกะมาดูนะครับแกะมาดูปุ๊บ ข้างในเป็นยังไงนี่เป็นสีเขียว USMC นะครับตัวนี้ นี่ เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ การใส่เนี่ยคุณสามารถใส่เข้าไปปุ๊บแล้วครอบหน้าเดี๋ยวจะมาสาธิตวิธีการใส่ของท่านนะครับเนื้อผ้าบางนะครับบางมากเพราะมันเป็นผ้านาโนนะครับผ้านาโน ก็ สวยงามนะครับตัวนี้ ยืดได้นี่ยืดนะครับ ย่น สามารถย่นได้นะครับย่นได้ ก็เดี๋ยวเราจะมาสาธิตการใช้งานว่ามันใช้งานกันยังไงนะครับ มาว่าคุมหน้าคุมจมูก ยังไงนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับนะครับของผ้าบัฟนะครับตัวนี้กันแสง UV ได้นะครับ คุณสามารถขยับขึ้นมานะครับปิดหัวปิดคอนะครับ ตรงนี้ เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ การใส่ครึ่งจมูกเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ คุณสามารถถอด ใส่ง่ายสะดวกสบายนะครับเวลาถอดดึงลงมาอย่างนี้นะครับดึงลงมาปุ๊บ เนี่ยครับดึงลงมาปุ๊บเอาขึ้นนะครับเอาขึ้น นี่เอาขึ้น สะดวกสบายรวดเร็วนะครับสะดวกสบายรวดเร็ว เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับนี่นะครับ ใช้งานง่ายสะดวกนะครับ ใช้งานง่ายสะดวกสบาย ครบครันปุ๊บใส่นะครับแบบนี้ นี่เดี๋ยวดูตัวอย่างการใช้งานนะครับว่าเป็นยังไง สะดวกสบายนะครับใส่ขี่มอไซค์ ได้นะครับนี่ อย่างนี้นะครับนี่ โอเคครับก็สาธิตให้ท่านดูประมาณนี้นะครับ ผ้าบัฟนะครับกัน UV นี่